สวัสดีครับผมเป้ไข่หมุนคนรัก gaming gear ครับผม วันนี้กลับมากับสินค้าใหม่อีกแล้วครับผมคราวนี้เป็นเลนส์นะ เป็นกล้อง Webcam จากทาง Razer ครับ รุ่น Razer Kiyo Pro ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ออกรุ่น Kiyo มาแล้วนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น Pro ที่เหมาะกับ Streamer ที่เป็นระดับโปรมากขึ้น หรือว่า คนที่ต้องการใช้งานในรูปแบบที่มันมีความเป็น professional มากขึ้นนะครับ ส่วนของมันฮะ สเปคจะเป็นยังไง ฟีเจอร์ต่างๆ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สำหรับ Razer Kiyo Pro นะครับ ก็เป็นกล้อง Webcam จากทาง Razer รุ่นล่าสุดนะครับ ที่ต่อยอดมาจากรุ่น Kiyo นะครับ สิ่งที่เขาเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็คือตัวนี้จะใช้เซ็นเซอร์เป็นส่วน 2.8 Ultra Sensitive CMOS Sensor นะครับ มีเทคโนโลยี Starvis ที่สามารถทำการปรับระดับแสงอัตโนมัตินะครับผม รูปแบบของลักษณะแสงจะเป็นยังไงนะครับ มันก็จะทำการคำนวณครับ แล้วก็ปรับแสงให้ได้ภาพออกมาคมชัดและแสงสวยที่สุดครับ ตัวกล้องเป็นแบบ Full HD นะครับ 1080 ที่ 60 fps นะครับผม ปกติกล้องทั่วไปจะเป็น 1080p ได้ที่ 30 fps ใช่ไหม แต่ตัวนี้ก็จะเป็น 1080p ที่ 60 fps นะครับผม ตัวนี้จะมีระบบ HDR นะครับที่ 30 fps สามารถเพิ่มความเข้มของสีนะครับ ก็ทำให้สีนั้นดูมีความสดใสฉูดฉาดมากขึ้นนะครับ เลนส์เป็น wide angle lens ครับ สามารถปรับ FOV หรือว่าปรับขอบเขตการมองเห็นได้ 3 รูปแบบครับ เป็นแบบปกติ แล้วก็แบบแคบ แล้วก็แบบกว้างนะครับ ตัวกล้องนั้นนะครับ สามารถยึดติดได้อย่างหลากหลายนะครับ ไปยึดเกาะกับจอคอมพิวเตอร์วางบนโต๊ะ หรือว่าไปใส่กับพวก tripod หรือว่าขาตั้งกล้องได้อย่างง่ายดายครับ ตัวนี้เป็น USB 3.0 ครับผม แล้วก็มีฝาปิดกล้องให้ด้วยนะครับ เพื่อป้องกันรอยขีดข่วนนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องรอยขีดข่วนครับ ตัวเลนส์เป็นกระจกจาก Corning Gorilla Glass 3 นะครับ ก็จะทำให้เลนส์นะฮะมีความใสอยู่ตลอดเวลาพร้อมกับการที่มีฝาปิดกล้องด้วยเนี่ยก็จะทำให้เลนส์นั้นไม่มีรอยขีดข่วน ลักษณะของตัวกล้องครับ เห็นตอนแรกนึกว่าเลนส์ครับผม คือมันคือกล้องครับ มันไม่ใช่เลนส์นะ แต่เขาทำกล้องออกมาที่แบบรูปลักษณ์คล้ายเลนส์มาก เหมือนเอาเลนส์มาแล้วก็มาใส่ขาตั้ง ก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างแปลกเลยนะครับสำหรับกล้อง Webcam นะครับ นี่ก็จะเป็นเลนส์ narrow ครับเลนแคบนะครับผม มาดูกันครับ
แคบมาก
ตกใจ
2,500จ้างพิตตี้
อะไรวะ กล้อง Kiyo Pro ครับอันนี้เลนส์ medium เลนส์ปกติ
ไปอย่างนี้แหละ ให้เขาคิดว่าเป็นคะแนนพี่
เลนส์สุดท้ายครับผมเลนส์วาย เมาสั่นเลย เลนส์วาย มาดูกัน
กับเพลงไอสตรีมไอครีมนี่หว่า
เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ Kiyo Pro ครับกล้อง Webcam นะครับ Full HD นะครับจากทาง Razer ครับผมตัวนี้นะครับสิ่งที่พี่เป้ชอบก็คือ ระบบการปรับแสงอัตโนมัติของเขานะครับสามารถปรับแสงอยู่ในแสงอยู่ในความคมชัดที่ดีที่สุดครับไม่ว่ารูปแบบของแสงในห้องของเราจะเป็นแบบไหนนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือเรื่องของตัวเลนส์ที่สามารถเลือก FOV ได้3แบบนะครับให้มองเห็นขอบเขตของภาพได้ทั้งแบบธรรมดาแบบแคบแล้วก็แบบกว้างซึ่งสามารถนำเอาไปใช้งานได้อย่างหลากหลายนะครับผมอย่างที่พี่เป้ให้ดูเนี่ยบางคน stream เกมเต้นต้องการภาพที่วายขึ้นนะครับบางคน stream เกมหรือต้องการให้เห็นหน้าชัดๆสวยมากอยากให้เห็นหน้าก็ทำมุมแคบๆหน่อยหรือว่าอาจจะแอบอะไรบางอย่างที่อยู่ในห้องนะครับก็ทำแคบๆหน่อยนะรูปแบบของการใช้งานนั้นนะฮะถือว่าโอเคเลยครับสำหรับกล้องตัวนี้ครับ Kiyo Pro นะครับราคา 7,490 บาทครับผมหาซื้อได้ตามร้านขายเกมเกียร์ชั้นนำทั่วไปครับผมและอย่าลืมนะครับตอนนี้พี่เป้มี channel ของทาง YouTube แล้วนะครับชื่อช่องว่า Pezlato นะครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งคือกระหลงโป้งทีวีนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พี่เป้ด้วยนะครับขอบคุณครับ